กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาอธิบายถึงอมราวิเขปิกะทิฏฐิ คือพวกที่ตอบปัญหาแบบดิ้นได้ไม่ตายตัวเหมือนปลาไหล ซึ่งมีที่มาจากความกลัวในรูปแบบต่างๆ หนูอยากทราบว่าทิฏฐิกลุ่มสุดท้ายในหมวดที่ว่าด้วยอดีตนี้คืออะไรคะ
เจริญพรโยมวาสนา ทิฏฐิกลุ่มสุดท้ายในหมวดนี้มีชื่อว่าอธิจสมุปปันนิกะทิฏฐิ ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยที่ 5 และกลุ่มสุดท้ายในหมวดความเห็นเกี่ยวกับอดีตนโยม
อาทิจจสมุปปันนิกะ ชื่อนี้ก็ออกเสียงยากเหมือนกันนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรคะ
คำว่า อธิจสมุปปันนิกะ แปลว่า เกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีเหตุปัจจัย เมื่อรวมกันจึงหมายถึง ลัทธิที่เชื่อว่า อัตตาและโลกเกิดขึ้นลอยๆ เป็นกลุ่มความเห็นที่ปฏิเสธกฎแห่งเหตุและผล หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ กฎแห่งกรรมนั่นเอง พวกเขาเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมาเอง บังเอิญเป็นไปเอง ไม่ได้มีเหตุมาจากการกระทำในอดีต ซึ่งความเห็นในกลุ่มนี้ก็มีที่มาสองประการนะโยม
เป็นความเห็นที่น่าสนใจมากค่ะหลวงพ่อ แล้วทำไมพวกเขาถึงเชื่อแบบนั้นล่ะคะ มีที่มาที่ไปอย่างไร
ที่มาประการแรกเกิดจากประสบการณ์ทางสมาธิที่แปลกประหลาดมากนะโยมวาสนา คือมีเทวดาพวกหนึ่งชื่อว่าอสัญญีสัตว์ แปลว่าสัตว์ที่ไม่มีสัญญา คือไม่มีความจำได้หมายรู้ใดๆเลย พวกเขาอยู่ในสภาวะนั้นเป็นเวลานานมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่สัญญาหรือความจำได้หมายรู้เกิดขึ้น พวกเขาก็จะจุติจากภพนั้นทันที ทีนี้มีนักบวชบางคนที่เคยเกิดเป็นอสัญญีสัตว์มาก่อน เมื่อเขาจุติจากภพนั้นมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วออกบวชบำเพ็ญเพียรจนระลึกชาติได้ เขาสามารถระลึกไปถึงตอนที่สัญญามันผุดขึ้นมาครั้งแรกได้ แต่ก่อนหน้านั้นมันว่างเปล่าระลึกอะไรไม่ได้เลย เขาจึงสรุปเอาจากประสบการณ์ของตนว่า อัตตาและโลกเกิดขึ้นลอยๆ เพราะเมื่อก่อนเราไม่ได้มีอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีขึ้นมาเอง เขาไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะไม่มีสัญญานั้น เขาเคยมีชีวิตและทำกรรมอะไรมาบ้าง จึงเข้าใจผิดไปว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นมาเองโดยไม่มีเหตุ
โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่นำไปสู่ความเข้าใจผิดได้อย่างน่าทึ่งมากค่ะ เพราะเขาเห็นแค่จุดเริ่มต้นของสัญญา แต่ไม่เห็นสิ่งที่อยู่ก่อนหน้านั้น แล้วที่มาประการที่สองล่ะคะ
ที่มาประการที่สองก็เหมือนกับกลุ่มก่อนๆนโยมวาสนา คือเป็นพวกนักคิดนักปรัชญาที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางสมาธิ แต่เป็นนักตรึกเป็นนักค้นคิด เขาอาศัยการใช้เหตุผลตรรกะของตนเองในการพิจารณา แล้วก็กล่าวแสดงปฏิภาณของตนออกมาว่า อัตตาและโลกเกิดขึ้นลอยๆโดยไม่มีเหตุปัจจัย ซึ่งความเห็นแบบนี้ก็คล้ายกับแนวคิดวัตถุนิยมในปัจจุบัน ที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นเพียงการรวมตัวของสสารโดยบังเอิญนั่นเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะ สรุปคือพวกแรกเชื่อเพราะประสบการณ์ทางสมาธิที่จำกัดทำให้เห็นไม่ตลอดสาย ส่วนพวกหลังเชื่อเพราะการใช้ตรรกะเพียงอย่างเดียว แล้วพระพุทธองค์ทรงวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าอย่างไรคะ
พระองค์ก็ทรงสรุปในทำนองเดียวกันกับทิฏฐิกลุ่มก่อนๆนะโยมวาสนา คือสมณพราหมณ์ที่มีความเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นลอยๆทั้งหมด ล้วนแต่บัญญัติความเชื่อของตนด้วยเหตุสองประการนี้เท่านั้น ไม่มีนอกเหนือไปกว่านี้เลย จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงสรุปภาพรวมของทิฏฐิทั้ง5กลุ่ม ที่ปรารภถึงอดีตว่า ทั้งหมดนี้รวมกันได้ 18 ประการ และสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่มีความเห็นเกี่ยวกับอดีต ก็ล้วนติดอยู่ในข่ายทั้ง 18 ประการนี้เอง และพระองค์ก็ได้ทรงย้ำอีกครั้งถึงพระปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ว่า ตถาคตรู้ชัดถึงที่มาของทิฏฐิเหล่านี้ รู้ถึงผลที่จะตามมา แต่พระองค์ไม่ยึดมั่นในความรู้นั้น จึงหลุดพ้นจากข่ายของความเห็นเหล่านี้ได้โดยสิ้นเชิง ซึ่งนี่แหละคือธรรมะที่ลึกซึ้งที่ทำให้พระองค์ควรค่าแก่การสรรเสริญอย่างแท้จริง
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ ในที่สุดหนูก็เข้าใจภาพรวมของความเห็นผิดเกี่ยวกับอดีตทั้ง 18 ประการแล้ว ทำให้หนูอยากจะรู้ต่อไปเลยค่ะ ว่าแล้วความเห็นผิดเกี่ยวกับอนาคตนั้นมีอะไรบ้างคะ
ถูกต้องแล้วโยม วาสนา เมื่อเราเข้าใจความเห็นเกี่ยวกับอดีตแล้ว ในตอนต่อไปเราก็จะได้มาสนทนากันในทิฏฐิกลุ่มที่สอง คืออปรันตกัปปิกะทิฏฐิ ซึ่งหมายถึงกลุ่มความเห็นที่ปรารภถึงอนาคต หรือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากความตาย ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจและซับซ้อนไม่แพ้กันเลยทีเดียว